โอ้ ทุกคน ปั่นเปลี่ยนเป้าหมายมาป่าใหม่ โอ้ มาเจอเห็ดนางรมอย่างงามเลยจ้ะ ดูจ้ะ ดู ดอกยังใหญ่เลยจ้ะ ยังงามๆ อ่อนๆ อยู่เลยจ้ะ นี่จ้ะ เป็นชั้นๆ ชั้นๆ จ้ะ โอ้ย เก็บ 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 โอ้ย เก็บจ้ะ เก็บ โอ้ย สมกับที่ตั้งใจมาอยู่จ้ะ ดูนี่จ้ะ เป็นชั้นๆ อ่อนๆ เดี๋ยวไล่ตั้งแต่ตรงนี้เลยจ้ะ นั่นจ้ะ โอ้ นี่จ้ะ อ่อนๆ งามๆ นะจ๊ะ นี่จ้ะ อ่อนๆ งามๆ มารูปแบบใหม่ เมื่อกี้เบอร์แปลกจ้ะ ส่งวอทแอปมาว่าโทรศัพท์หล่นน้ำ ให้ส่งวอทแอปไปให้ใหม่ เบอร์ไม่รู้จัก โอ้ย เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพระวังตัวกันมั่งนะจ๊ะ มันทำทุกรูปแบบอะจ้ะ โอ้โห ดูช่อนี้ งามมาก อ่อนมาก โอ้ เต็มตะกร้าเลยจ้ะเนี่ยจ้ะ ขอนนี้ขอนเดียวเต็มตะกร้าแล้วจ้ะเนี่ยจ้ะ โอ้ย